หนุ่มเสกสรรไม่ได้เป็นเด็กป๋าตามข่าวลือ หนุ่มเสกสรรตอบชัดความสัมพันธ์ป๋าเปรมติดหนี้พันล้านลุกได้เพราะชายคนนี้ อดีตนักร้องนักแสดงยุค แปดสิบ อย่างหนุ่มเสกสรรที่วันนี้มาเปิดเผยเส้นทางบันเทิงกว่า สามสิบสี่ ปีและประสบการณ์การทำธุรกิจจนล้มละลายเป็นหนี้ หนึ่งพัน ล้านอีกทั้งเคยเครียดจัดพร้อมเปิดเผยข้อสงสัยเขาเป็นเด็กของป๋าเปรมจริงหรือไม่และเปิดชีวิตครอบครัวกับภรรยาสาวที่อายุห่างกันกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านทางรายการที่ได้ยินมานั้นว่ามีการเปิดคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่สาเหตุก็คือป๋าเปรม หนุ่มเสกสรรตอบว่าใช่ครับบอกเลยว่าในชีวิตผมนอกจากคุณพ่อคุณแม่ป๋าเปรมคือผู้มีบุญคุณอีกคนหนึ่งในชีวิตที่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือและ support ทุกอย่างผมรับใช้ป๋ามารับใช้อย่างไรก็คือว่าเวลามีงานไปร้องเพลงให้ป๋าทุกงานจริงๆสมัยเด็กตอนเรียนอยู่สามเสนวันเด็กเขาจะเอานักเรียนไปพบป๋าเปรมที่บ้านผมเป็นตัวแทนโรงเรียนไปพบป๋าที่บ้านมาร้องเพลงรับใช้ป๋าก็เริ่มผูกพันป๋าดีใจและใจดีเขาบอกนึกไม่ถึงเลยและคอย support ทุกอย่างตอนธุรกิจเจ๊งก็เซเหมือนกันพอล้มไปปุ๊บเป็นหนี้ขึ้นมาพันล้านพอมันหยุดปุ๊บดอกเบี้ยมันเพิ่มตอนแรกกลับไปบ้านคิดจะจากลาโลกมันสุดๆแล้วคิดว่าชั่ววูบแต่คิดไปคิดมาก็เลยหันไปและดูรูปป๋าที่แตะไหล่ผมไว้ก็บอกว่าไม่เป็นไรอายุยังน้อยเริ่มต้นใหม่ได้วันนั้นถ้าไม่เห็นรูปป๋าคงไม่ได้มานั่งคุยกันวันนี้ที่เอามาพูดวันนี้เพราะคิดได้จริงๆไม่อยากพูดเรื่องนี้เยอะเพราะอยากให้มันเป็นอุทาหรณ์